สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ เรามาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วว่าเลิกกันไปแล้วเขาสบายดีไหม เขายังคิดถึงเราบ้างไหม เขาอยากกลับมาไหม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังอ่าเราก็อยากรู้อยากเห็นชีวิตของเขา เขาลืมเราได้แล้วจากใจแล้วหรือเปล่า อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ มากันที่ธาตุที่สองค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปอ่ะมาดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่ผ่านมาก่อนนะจ๊ะ ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรสิบดาบเลยเหรออาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก คอร์สที่แปดแล้วนะคะ เจนแปดแล้ว คอร์สที่แปดแล้ว คอร์สที่เจ็ดเพิ่งสอนไป สิบที่นั่งเท่านั้น อ่าเปิดสอนเดือนธันวาค่ะ อาจารย์ให้คุณมีเวลาที่จะอ่านหนังสือ เตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถจำไพ่เจ็ดสิบแปดไปได้ คุณก็ตีไพ่ไม่ได้แน่นอน วันที่มาคุณจะได้การประสานไพ่การเชื่อมต่อไพ่แบบมืออาชีพ อ่านการงานการเงินความรักทุกๆอย่างเลย โอเคไหม สนใจแอดไลน์มาค่ะ เต็มสิบที่นั่งเท่านั้น ไม่รับเยอะเพราะว่าการดูแลจะได้ทั่วถึง โอเคไหมนะจ๊ะ มาไฟเมษสิงห์ธนู สิบหกถึงสามสิบ กันยา ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไร ไพ่ของ Wheel of Fortune ไพ่ของโชคชะตาค่ะ ความรักที่นำพามาซึ่งโชคชะตาที่เจ็บปวดไม้แสนสาหัสเลยสิบดาบ รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม รู้สึกถึงใครบางคนในที่นี้มีใครคนหนึ่งปิดบังซ่อนเร้นและถือคนไว้สองคนในมือ แต่มีความรู้สึกว่าเราสองคนยังรักกันอยู่ หรือในบางคนอาจจะมีเรื่องของทะเบียนสมรสคาทะเบียนสมรสอยู่ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนค่ะ บุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เขาไม่ชอบคุณ ญาติเขาไม่ชอบคุณ ญาติคุณไม่ชอบเขา บุคคลที่สามซึ่งเป็นใครก็ได้ บุคคลที่สามเช่นมือมีที่มีมือที่สามเข้ามา หรือว่าเขาไปกับมือที่สามอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างเจ็บปวด ในบางคนนอนตาย นอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้เลยนานมาก กับความรู้สึกที่เจ็บปวด ความรู้สึกที่มันถาถมเข้ามานะจ๊ะ ความรู้สึกที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรม สวรรค์ล่มเขาเรียกว่าเจ็ดถ้วย เป็นความรู้สึกของอารมณ์ที่มันเราคิดว่าเราจะมีคู่ เราคิดว่าเราจะมีคนที่สามารถคอมมิตเมนต์ไปยามแก่ยามเฒ่า แต่สวรรค์ล่มก่อนค่ะ อาจจะมีใครบางคนในที่นี้ดึงมีที่สามเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ มีความลับกับเรา มีใครบางคนถือคนไว้ในมือถึงสองสามคนนะจ๊ะ ความรักที่ ดูแล้วไม่ค่อย มันมีบุคคลที่สามซึ่งบุคคลที่สามเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นของการเลิกลาหรือการจบสิ้นกับความรักครั้งนี้ก็ได้ อาจจะญาติเขาไม่ชอบคุณญาติเยอะเกินไปเอออารมณ์อย่างนั้น นะจ๊ะ เต้นแต่คุณรักกันนะมีความรักต่อกันแต่ในบางคนในที่นี้มองถึงความรักที่เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับความรักที่ไม่มีความยุติธรรมอืมเลยเลยมีความรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์นี้มีใครคนหนึ่งทิ้งไปเทไปอาจจะคุณเทเขาหรือเขาเทคุณไปมีคนอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ไพ่สลับกันได้ อืม ไฟตัวคุณเองเนี่ย คุณก็เป็นคนค่อนข้างจะใจร้อนเหมือนกันนะ แล้วก็มีความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้เยอะอยู่เหมือนกันคุณอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยก็ได้ในขณะที่มีเขาอารมณ์นี้มีคนมาจีบเยอะด้วยความมีเสน่ห์ของคุณด้วยความเป็นตัวตนของคุณนั้นแต่คุณเป็นคนตรงๆนะไม่หวานขวานผ่าซากตรงไปตรงมานั่นแหละแต่คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะตัวเลือกเยอะเหมือนกันแต่คุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับตัวเลือกพวกนั้นเพราะว่าไฟถ้าลองได้รักใครนะก็คือรักแต่คนคนนั้นเออประมาณนั้นแต่ว่าคนมาคุยก็อาจจะเป็นแค่คนคุยก็ได้ก็ได้ก็ได้ อืมบางทีคุณอาจจะเคยคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยใครบางคนในที่นี้คุณกับเขามันเป็นความรู้สึกที่เราสองคนต้องมาเจอเจอกัน เป็นความรักในความลับเป็นความรักที่เราสองคนรักกันบางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เคยชอบกันสมัยเด็กๆก็ได้แล้วก็มีอายุที่แตกต่างกัน นะจ๊ะคุณก็เจ็บนะสิบดาบเลยเหมือนกัน คุณคุณก็รู้สึกถึงความทุกข์อ่ะไม่รู้ว่าไพ่สิบดาบเนี่ยเป็นคุณหรือเป็นเขากันแน่ที่นมเจาะที่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ไฟ อ่ะทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมถึงเลิกกัน สี่ดาบสามดาบเอาดาบไปขายกันไหมบุคคล เพราะในที่นี้ไม่ได้มีคนสองคนจริงๆด้วยใช่ เพราะในที่นี้มันมันสร้างความรักที่มีความหงุดหงิดสร้างความรักที่ไม่กระจ่างแจ้งไม่มีความชัดเจนต่อกันและยิ่งรับรู้ว่ามีคนอื่นมาแทรกกลาง ความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นลงเพราะมีคนอื่นมาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ขาดสะบั้นลงไปมีใครคนหนึ่งที่เทแล้วเดินจากไปนะจ๊ะอืมอารมณ์ประมาณนี้ ความรักที่มันเจ็บอ่ะมันทุกข์นะเจ็บนะหรือคุณอากับเขาอาจจะทะเลาะกันอยู่เป็นเนืองๆก่อนที่มันจะจบลงไปก็มีทะเลาะกันบาดหมางกันแล้วอยู่ๆก็เดินออกไปเลย อารมณ์นี้นี่คือพลังงานความรักของคุณ นะจ๊ะ ทำไมเลิกกันเหรอ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ถึงการไม่เติมเต็มค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ถึงการไม่เต็มที่ของอีกฝ่าย ในการอยู่เรามีกันและกัน แต่ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ถนอมน้ำใจ รักษาน้ำใจ ไม่ทำอะไรเพื่อกันและกัน เหมือนอยู่แล้วเหมือนไม่ได้มีความหมาย หรืออยู่แล้วไม่มีค่า อยู่แล้วไม่มีประโยชน์ อยู่จะอยู่ทำไม ใจเย็นๆไฟ <laughs> อ่ะ ไปต่อ ไปไปดูคนที่คุณรักกันส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ไปดูคนที่คุณรักไปส่องเขากัน ชีวิตเขาเป็นยังไง ตอนนี้ หลังจากที่เลิกกันไปชีวิตเขาเป็นยังไง เขาอยากกลับมาบ้างไหม เขายังคิดถึงเราบ้างไหมอ่ะ ไปดูชีวิตโดยรวมๆของเขาคนนั้นของคุณก่อน ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นไง Strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์ค่ะ สามถ้วยก็มีความสุขดีนะ ชีวิตเขาเป็นยังไง เขาก็มีความสุข และลาปาร์ตี้เหมือนกัน ก็ทำงานด้วยความอดทน นิ่ง ทำพันแลนมีการเดินทางงานของเขาคือการเดินทางค่ะ เขาอาจจะเป็นอะไรก็ได้ เป็นทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกได้ ท่องเที่ยวได้ เฟลได้ คนที่เดินทางบ่อยๆ ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาต้องมีน้ำอดน้ำทนกับความรู้สึก ชีวิตเขามีความสุขกับบางทีเขาอาจจะไปอยู่กับบุคคลที่สามก็ได้นะ เหมือนเขาไปอยู่กับคนที่สามหรือเปล่า เขามีความสุขดีในที่ของเขาค่ะ ใช่ สุขบ้างทุกบ้างต่างอัตภาพ ตอนไปอยู่ก็มีความสุขต้องปรับตัว ปรับความรู้สึก ปรับใจ แต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกถึงความไม่เป็นสุขอีกแล้วในความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะเป็น อาจจะมีอายุที่แตกต่างกัน หรืออาจจะมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ เป็นคนแรงทั้งคู่ เอาแต่ใจด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณไฟ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาค่อนข้างจะยืนหยัดอยู่ได้ เขาไม่ไว้ใจคุณ เหมือนในไพ่ไพ่บ่งบอกว่าคุณเคยแทงข้างหลังเขา เขาไม่เคยไว้ใจคุณเลย ความรักความสัมพันธ์นี้ก็อยากได้นะ แต่ว่ามันไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ของเราเลย เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณว่าคุณอาจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อเขา คุณแทงข้างหลังเขา คุณพูดไม่จริงกับเขา คุณทำอะไรลับหลังเขา คุณพูดปดต่อเขา คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีเมษ ราศีเมถุน เอ้ย มีน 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 เขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็เคยมีความฝัน มีความหวังกับคุณว่าวันหนึ่ง ถ้าเขาพร้อมวันหนึ่งเขาอยากจะกลับมาหาคุณค่ะ แล้วเขาจะกลับมาไหมล่ะ แล้วเขาจะกลับมาไหมล่ะ เขาจะกลับมาไหม เขาอยากกลับมาไหม แล้วเขาจะกลับมาไหม มีโอกาสจะได้กลับมาไหม กลับไหม คงเป็นได้แค่กัลยาณมิตร มีโอกาสที่จะกลับมาค่ะ โชคชะตานำพากันกลับมา มีโอกาสที่จะกลับมา แต่คงเป็นได้แค่กัลยาณมิตร เพราะว่าความรักมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ ความรักมันมีอารมณ์ของความรักที่เปลี่ยนแปลงไป เอ่อ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไง โอ้โหเขามองคุณเป็นคนทำงานเขามองคุณเป็นคนที่ ที่เด็ดขาดค่ะเขามองคุณก็คุณก็เป็นคนเด็ดขาดดีเนาะ คุณก็พยายามตัดอกตัดใจจากเขาเพื่อเดินไปข้างหน้า เขามองว่าคุณน่าจะมีคนของคุณ มามีคนมาจีบคุณแต่คุณก็ไม่เอายังเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่เขามองคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีเซนส์ดี มีความรู้สึกถึง เขามองคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ค่ะอืม อ่ะ และเขาอะยังรักคุณอยู่ไหม เขาว่ายังรักคุณอยู่ไหม ขอห้านาทีขอห้านาที เขายังรักคุณอยู่ไหมอย่าเพิ่งไปนะ ขอโทษนะคะ พอดี <laughs> เขายังรักคุณอยู่ไหมรักสิไม่รักไม่เจ็บมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะยังมีความรักความผูกพันยังอยากเริ่มต้นใหม่แต่ความรักนี้มันไม่สวยงามเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะความรักมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปความรู้สึกที่เปลี่ยนไป อยากคุยด้วยอยากรู้สารทุกข์สุขดิบยังมีความต้องการแต่รู้ทั้งรู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้อืม ความในใจที่เขาอยากบอกค่ะถ้าเขาบอกได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากมีคุณไว้ The Devil ค่ะเป็นรักซ้อนจริงๆด้วยเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะเขาไปจากคุณไม่ได้จริงๆเขาไม่เคยลืมเขายังคิดถึงเขาอยากกลับมาเขายังฝันถึงเขาอยากมาคืนดีแต่เขาก็รู้ในใจของเขารู้ว่ากลับมามันเป็นไปไม่ได้กลับมาแล้วจะเอาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ว่าอยากกลับมาก่อนอยากกลับมาคุยอยากกลับมาคอมมิตเมนต์ใช่อยากกลับมาบางคนก็กลับมาแล้วก็ทะเลาะกันจบไม่สวยเท่าไหร่ เออ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังคนอื่นคนอื่น จะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอ มีสิเขามีคนอื่นอยู่ตอนนี้เขามีคนอื่นอยู่ค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกมันเหมือนตอนที่เขามีคนอื่นนะตอนนี้เขาอยากจบกับคนนั้นเพื่อกลับมาหาคุณหรือเปล่า จริงๆเขาอยากจบกับคนนั้นอยากเป็นอิสระจากคนนั้นเพื่อกลับมาหาคุณแต่เขาก็ยังไม่ได้เลือกที่จะตัดสินใจนะเขาลองโยนหินถามทางมาก่อนว่าทางที่มาเนี่ยมันสะดวกไหมกลับมาแล้วคุณจะคุยกับเขาแบบเดิมไหมมันจะดีไหมคอมมิตกันได้ไหมจะให้โอกาสไหมอารมณ์นี้อ่ะ ของคนหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยังคะ คุณสองคนหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง จริงๆถามว่าหมดบุญวาสนาไหมความผูกพันมีมากมายก่ายกองค่ะความรักที่เคยมั่นคงการเป็นครอบครัวมาก่อนยังไม่หมดหรอกค่ะยังมีทั้งบุญมีทั้งกรรมที่ร่วมทำกันมาจริงยังไม่หมด มีโอกาสไหมที่จะเริ่มต้นใหม่มีโอกาสแต่โอกาสนั้นไม่ได้สวยงามสวยหรูตามที่คุณใฝ่ฝัน มันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีสภาวะของเหตุผลต่างๆมากมายโอเคไหมอ่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ในใจของเขา ความต้องการในใจของเขาสิ่งที่เขาต้องการในใจตอนนี้ เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ ใจของเขา เขาต้องการอะไรจากคุณคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ The Fool บางคน support กันเรื่องเงินเรื่องความช่วยเหลือด้วยนะ เขาต้องการอะไรจากคุณคะ ต้องการความต้องการความรักความใส่ใจ ต้องการความซื่อสัตย์เพราะเขายังรักคุณอยู่ เขาต้องการอะไร คุณเป็น The Empress ของเขานะ คุณอาจจะเคยดูแลเขาได้ดี ตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกเหมือนคุณอบอุ่น อบอุ่นอยู่ด้วยแล้วละมุนอบอุ่น เอ่อ อารมณ์นี้เขาอยากรักคุณ เพราะว่าคุณเป็นเพศแม่ทีเดียว อยากเริ่มต้นใหม่ด้วย เพราะเขายังรู้สึกถึงความรัก แต่ตอนนี้รู้สึกถึงความรัก แต่ว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ความรักมันยังคงอยู่ตรงนี้ อืม เอ่อ แล้วความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ไหมล่ะ จะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ยาก เป็นได้ เป็นได้ แต่เป็นไปได้ยากค่ะ มันเหมือนอะไรเอ่ย มันเหมือนอะไรก็ตามที่มันจบลงไปแล้ว จะเริ่มต้นใหม่แก้วที่มันแตก แก้วที่มันร้าว ความรู้สึกเปลี่ยนไป คนเปลี่ยนไป ใจคนเปลี่ยนไป เวลาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นก็ยากเหมือนกันนะ ถามว่ามีโอกาสเริ่มไหมมี แต่เริ่มแล้วถ้าถามว่าจะกลับไปรักกันเหมือนเดิมเหมือนเก่าก่อนไหม ไม่ โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ